สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Your Universe สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ Once you use this, you will manifest money effortlessly ชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ เมื่อคุณใช้สิ่งนี้จะสามารถดลบันดาลเงินได้อย่างง่ายดายเนื้อหาในคลิปจะเป็นการอธิบายหลักการที่อยู่เบื้องหลังกระบวนการทั้งหลาย และในตอนท้ายจะมีถึง 3 กระบวนการที่คุณสามารถนำไปใช้เพื่อใช้จิตดลบันดาลเงินได้อย่างง่ายดาย เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่า การใช้จิตดลบันดาลเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเข้าถึงเวทมนต์ที่อยู่ภายในตัวเราเอง เมื่อเราปรับตัวเองให้สอดคล้องกับความปรารถนาและพลังงานของจักรวาลได้แล้วล่ะก็ เราจึงจะเริ่มดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาเข้ามาสู่ประสบการณ์ของตนเอง กระบวนการปรับตัวเองให้สอดคล้องนี้ เป็นการปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่ช่วยเสริมพลังให้เราจนสามารถนำมาซึ่งสิ่งใดก็ตามที่เราได้เลือก นั่นรวมถึงเงินทองและความมั่งคั่ง เช่นเดียวกับการเติมเต็มและความยินดีปรีดาในทุกระดับ แนวคิดเรื่องของการดลบันดาลเงิน อาจดูเหมือนเป็นเรื่องวัตถุนิยมสำหรับบางคน อย่างไรก็ตาม ธรรมชาติของความอุดมสมบูรณ์นั้น มีการเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับตัวตนภายในของเรา ดังที่พวกเรานั้นมีความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติอยู่แล้ว และสิ่งที่จำต้องทำก็เพียงแค่ประสานพลังงานของเราเข้ากับพลังงานของจักรวาล เพื่อขยายความเป็นอยู่ที่ดีทางจิตวิญญาณ และสร้างสนามแม่เหล็ก เพื่อดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองให้เข้ามา หลายต่อหลายคนได้พยายามเสาะหาองค์ความรู้ในหัวข้อที่เกี่ยวกับการใช้จิตดลบันดาลเงิน และการใช้พลังภายในเพื่อประสบความสำเร็จในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงิน งั้นเราลองมาดูกันว่าเราจะสามารถเปิดใช้งานเวทมนต์ภายในเพื่อดึงดูดและดลบันดาลเรื่องเงินของเราได้อย่างไรบ้าง ฉันจะเปิดเผย 4 ประเด็นสำคัญที่คุณควรทำความเข้าใจ ก่อนที่จะได้ลองใช้เทคนิคที่ฉันอธิบายในช่วงท้าย หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญเหล่านี้แล้ว ฉันจะแบ่งปัน 3 เวทมนต์ที่เป็นกระบวนการที่ทรงประสิทธิภาพ เพื่อที่คุณจะสามารถเริ่มต้นใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อการดึงดูดเงิน ความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของคุณ ประเด็นแรก ฉันอยากขอเน้นความจริงที่ว่า มีพลังงานเพียงหนึ่งเดียวที่ไหลเวียนผ่านทุกๆสิ่งในจักรวาล นี่คือพลังงานต้นกำเนิดอันไม่มีที่สิ้นสุด ในทุกๆสิ่งที่เชื่อมต่อกับความเวิ้งว้างอันกว้างใหญ่ของอวกาศ ซึ่งรวมถึงส่วนภายในสุดของตัวเราเองด้วย นี่จึงหมายความว่าความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดนั้นได้เป็นของคุณอยู่แล้ว และสิ่งที่คุณจำต้องทำก็เพียงแค่ต้องเข้าถึงสิ่งนั้นให้ได้ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่ามีสิ่งซึ่งทรงพลังนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา ก็เท่ากับเราได้เปิดตัวเองไปสู่ความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัดแล้ว และผ่านทางการรับรู้ปรับตัวเองให้สอดคล้องกับพลังงานนี้ เราจะเริ่มต้นมองเห็นและรับรู้ได้ถึงความมั่งคั่งอันเป็นของเราโดยชอบธรรม จากจุดยืนนี้เราไม่ได้เพียงแค่การหวังถึงสิ่งดีๆให้เข้ามา แต่เป็นเรากำลังเชื้อเชิญสิ่งเหล่านั้นให้เข้ามาสู่ชีวิตของเรา โดยตระหนักถึงสถานที่อันแท้จริงของเราในจักรวาลนี้ ประเด็นที่ 2 เราไม่ได้ใช้พลังภายในของเราด้วยการร้องขอความกรุณาจากพลังอำนาจที่สูงกว่า แต่เราจำต้องตระหนักถึงศักยภาพและปรับจิตวิญญาณของเราให้สอดคล้องกับจักรวาลแทน ความสอดคล้องนี้ทำให้เราสามารถเข้าถึงพลังงานที่ยิ่งใหญ่ ของคำพูดที่ว่า ฉันเป็น ฉันคือ ซึ่งเป็นพลังงานเพื่อการสร้างสรรค์ที่อยู่รอบๆและอยู่ภายในตัวเรา เพื่อใช้ในการดลบันดาลเงินและความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆรูปแบบ ประเด็นที่ 3 ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากความเชื่อ การที่จะปลดปล่อยพลังของคุณให้ออกมาได้อย่างเต็มที่ คุณจำต้องเชื่อว่า คุณเป็นผู้ที่ทรงพลังเสียก่อน ทว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่หลายคนกลับเกรงกลัวพลังที่พวกเขามีอยู่ภายในตนเอง ซึ่งบ่อยครั้งก็เป็นเพราะพวกเขาได้ถูกสอนให้เชื่อในแบบนั้น แต่หากคุณพร้อมที่จะก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงมาสู่การดำรงอยู่ที่สอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ ขั้นตอนแรกคือการตัดสินใจว่า คุณจะไม่เก็บกดพลังภายในของคุณไว้อีกต่อไป คุณสามารถทำได้ด้วยการเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดภายในที่มี เช่นเดียวกับคำพูดของคุณ เพื่อที่คำพูดจะได้เป็นผู้ชนะในทุกๆอย่างเพื่อคุณ ขอให้คุณได้ปล่อยวางการต่อสู้กับข้อจำกัดที่มีทั้งหลาย และก้าวเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ในการเป็นตัวตนและคนที่คุณเป็นจริงๆ โดยพร้อมที่จะสร้างชีวิตของคุณขึ้นมาใหม่ นี่เป็นขั้นตอนที่จำเป็นต้องจำไว้ หลังจากที่คุณได้ใช้เทคนิคที่มอบให้ไว้นี้ในภายหลัง แต่แนวทางการปฏิบัติเหล่านี้ก็จะให้ความช่วยเหลือคุณในการรับเอาความเชื่อที่ว่า ความอุดมสมบูรณ์จะไหลมาสู่คุณได้อย่างง่ายดายและสร้างการประทับสู่จิตใต้สำนึกของคุณในแบบนั้นด้วย และประเด็นที่ 4 ความเจริญรุ่งเรืองมีความหมายที่แตกต่างกันไปสำหรับแต่ละคน มันจึงเป็นความคิดที่ดีที่คุณจะเข้าสู่แนวทางปฏิบัติ โดยรู้ว่าความอุดมสมบูรณ์หมายถึงอะไรสำหรับคุณ และสิ่งที่คุณตั้งใจที่จะดลบันดาลด้วยพลังของตัวเอง เริ่มต้นด้วยความปรารถนาที่สมเหตุสมผล เพื่อที่คุณจะสามารถเริ่มพิสูจน์ตัวเองได้ว่า คุณสามารถทำอะไรได้บ้าง เมื่อคุณได้ใช้เทคนิคเหล่านี้ต่างๆได้อย่างถูกต้อง และตามด้วยพลังความเชื่อของคุณ ความมั่งคั่งและเงินก็จะเริ่มหลั่งไหลมาสู่คุณอย่างง่ายดาย ทว่าคุณจะต้องแน่ใจว่าได้แสดงการสำนึกรู้คุณออกไปด้วยเมื่อสิ่งนั้นได้เกิดขึ้น เอาล่ะ ตามที่ได้พูดไว้ ตอนนี้เรามาเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการใช้เวทมนต์เพื่อดลบันดาลเงินของคุณได้เลย กระบวนการแรกมีชื่อว่า กล่องแห่งความเจริญรุ่งเรือง มันได้ถูกออกแบบมาเพื่อแปลงความต้องการทางการเงินของคุณ ให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้จริง กระบวนการนี้เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับความมั่งคั่ง และรวมถึงองค์ประกอบพิเศษ เพื่อช่วยในการประทับลงสู่จิตใต้สำนึก เพื่อส่งสัญญาณเปิดการทำงานของกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่คุณจำเป็นต้องเตรียมได้แก่ 1. กล่องที่สวยงามที่บ่งบอกถึงความหรูหราและความอุดมสมบูรณ์ หรือคุณอาจตกแต่งกล่องในแบบที่บ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์สำหรับคุณก็ได้ 2. สัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ซึ่งอาจเป็นเหรียญ ธนบัตร สิ่งของที่มีสีทอง หรือสิ่งของใดๆก็ตามที่เป็นตัวแทนความปรารถนาของคุณ 3. ปากกาหนึ่งด้ามและกระดาษหนึ่งแผ่น 4. กระจกบานเล็กเพื่อใส่ไว้ในกล่อง 5. น้ำมันหอมระเหย หรือกลิ่นหอมที่เชื่อมโยงไปสู่ความมั่งคั่ง เช่น อบเชย หรือมิ้นท์ สำหรับขั้นตอนแรกคือการเลือกหรือตกแต่งกล่องของคุณด้วยองค์ประกอบต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง เช่น สีทองหรือกำมะหยี่สีเขียว ตัวกล่องเองนั้นควรสร้างแรงบันดาลใจของความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ในทุกๆครั้งที่คุณได้เห็นมัน ต่อไป ให้คุณวางกระจกเล็กๆไว้ที่ด้านล่างของกล่องใบนี้ กระจกจะสะท้อนสิ่งของที่ถูกใส่ไว้ในกล่อง เป็นสัญลักษณ์ของการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์เป็น2เท่า และเป็นการสะท้อนลักษณะของจักรวาล นั่นก็คือ สิ่งที่คุณได้ส่งออกไป จะหวนกลับคืนมาหาคุณในแบบทวีคูณ ต่อไปให้เขียนเป้าหมายทางการเงิน หรือเขียนคำย้ำจิตของคุณลงไปบนกระดาษแผ่นที่เตรียมเอาไว้ อาจจะเป็นจำนวนเงินที่จำเพาะเจาะจง หรือเขียนคำขอบคุณไปสู่จักรวาลสำหรับเงินของคุณ หรือแม้กระทั่งคำย้ำจิตที่ว่าความอุดมสมบูรณ์ของคุณได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อคุณเรียบร้อยแล้ว เมื่อเขียนเสร็จให้พับกระดาษแผ่นนี้แล้ววางไว้ในกล่องพร้อมกับสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งทั้งหมด เมื่อคุณวางแต่ละสิ่งของไว้ภายใน ให้จดจ่ออย่างลึกซึ้งไปยังเป้าหมายที่สิ่งของต่างๆเหล่านั้นได้เป็นตัวแทน ต่อมาให้คุณหยดน้ำมันหอมระเหยลงบนผ้า หรืออาจจะหยดลงไปในกล่องโดยตรงก็ได้ แต่ต้องให้แน่ใจว่าจะไม่ทำให้ของในนั้นเกิดความเสียหาย เมื่อของทุกๆอย่างได้วางใส่กล่องเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็ปิดกล่อง ถือมันเอาไว้ในมือของคุณ แล้วให้คุณจินตนาการถึงแสงสีทองอันเจิดจ้าที่ส่องออกมาจากภายใน จนแสงสว่างนี้เติมเต็มห้องทั้งหมดที่คุณอยู่ ถ้าคุณจำเป็นต้องหลับตาก็สามารถทำได้ไม่เป็นอะไรเลย และในตอนที่ทำเช่นนั้น ให้พูดคำพูดย้ำจิตที่เป็นกุญแจสำคัญของคุณ ดังต่อไปนี้ บัดนี้ฉันได้เปิดกระแสของความอุดมสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ความมั่งคั่งมากมายได้มาหาฉันอย่างง่ายดายและบ่อยครั้ง จากนั้นให้คุณนำกล่องไปวางในจุดที่คุณสามารถมองเห็นได้ในทุกๆวัน การมีอยู่ของกล่องใบนี้เป็นสิ่งที่เตือนใจถึงเจตนารมณ์ของคุณ และกระบวนการมหัศจรรย์ที่กำลังทำงานอยู่ ในแต่ละวันเมื่อคุณเดินผ่านหรือมองไปยังกล่องแห่งความเจริญรุ่งเรือง ขอให้คุณใช้เวลาสักครู่มีปฏิสัมพันธ์กับมัน คุณอาจเลือกที่จะแตะเบาๆที่กล่อง3ครั้งด้วยนิ้วของคุณ ซึ่งเป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการเคาะประตูของความอุดมสมบูรณ์ ในขณะที่ทำแบบนั้นก็ให้ยืนยันความเปิดกว้างและความพร้อมในการรับความมั่งคั่ง คุณอาจทำได้ด้วยการพูดบางอย่างเช่น ความอุดมสมบูรณ์หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ประตูได้เปิดกว้างออกแล้ว ความเจริญรุ่งเรืองและความมั่งคั่งของฉัน คือคำรับรองจากภายใน ด้วยคำพูดย้ำจิตทุกๆวันเช่นนี้ รวมกับท่าทางทางกายภาพ จะทำหน้าที่เป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกัน และเสริมส่งเจตนารมณ์ของคุณ มันจะช่วยเก็บรักษาพลังงานแห่งความปรารถนาให้คงอยู่ต่อไป และกรอบความคิดของคุณจะจดจ่อไปยังความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังมาหาคุณ รวมทั้งเป็นการเสริมกระบวนการมหัศจรรย์นี้ด้วย ให้คุณเปิดกล่องเป็นระยะเพื่อยืนยันเจตจำนงของตัวเอง สัมผัสถึงกลิ่นหอมระหว่างที่ทำแบบนั้น ปล่อยให้มันช่วยย้ำเตือนว่าสิ่งต่างๆได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อคุณเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถอัปเดตเป้าหมายของตัวเองและสัญลักษณ์ที่มีในกล่องนี้ได้ เพื่อรักษาพลังงานให้มีความสดใหม่ และสอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินในปัจจุบันของคุณ เทคนิคต่อไปคือกระบวนการเขียนเช็ค นี่เป็นกระบวนการที่ทรงพลังที่ผสมผสานทั้งเจตจำนง การสร้างจินตภาพ และสัมผัสแห่งเวทมนต์ของจักรวาล เพื่อดลบันดาลความเจริญรุ่งเรือง และเชื้อเชิญจักรวาลให้เปิดขุมทรัพย์ให้แก่คุณ คุณอาจเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลต่างๆที่เขียนเช็คให้กับตัวเองโดยลงวันที่ไว้สำหรับวันหนึ่งข้างหน้าในอนาคต กระบวนการนี้ก็มีความคล้ายกันแต่ขั้นตอนมีความพิเศษมากขึ้นอีกเล็กน้อยและสามารถสร้างกระแสของความอุดมสมบูรณ์ในแบบที่มีประสิทธิภาพและเจาะจงมากขึ้น ต่อไปนี้คือสิ่งที่คุณต้องเตรียม 1. เช็คเปล่าหรือถ้าคุณไม่มีเช็คก็ให้ตัดกระดาษให้มีรูปร่างเหมือนเช็ค 2. ปากกาถ้าคุณมีหมึกสีเขียวได้ก็ดี 3. ซินนามอนหรืออบเชยบดในถ้วยเล็กๆ1ใบ อบเชยนั้นขึ้นชื่อในเรื่องการดึงดูดความสำเร็จแต่ถ้าคุณไม่เชื่อในขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องทำก็ได้ 4. เทียนสีขาวที่แสดงถึงความบริสุทธิ์และความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณ ต่อไปนี้เป็นวิธีปฏิบัติ ให้คุณเริ่มต้นด้วยการจุดเทียนสีขาวใกล้ๆกับพื้นที่ทำงานของคุณ สิ่งนี้จะช่วยชำระล้างสภาพแวดล้อมและเรียกพลังงานจิตวิญญาณจากภายในออกมา จากนั้นให้คุณโรยอบเชยบดเพียงเล็กน้อยลงไปในเปลวไฟอย่างระมัดระวัง ปล่อยให้กลิ่นหอมแห่งความสำเร็จอบอวลอยู่ในอากาศคุณอาจข้ามขั้นตอนนี้ไปก็ได้หากรู้สึกไม่สบายใจที่จะทำ ต่อไปให้คุณนำเช็คขึ้นมาในเช็คเปล่านั้นให้เติมช่องว่างหลังคำว่าจ่ายโดยเขียนชื่อนามสกุลเต็มของคุณซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ว่าเป็นตัวคุณที่ได้รับความอุดมสมบูรณ์ที่จักรวาลเก็บเอาไว้ให้ ในช่องด้านล่างที่ตามปกติแล้วคุณจะเขียนระบุจำนวนเงินแต่ให้กรอกเป็นคำว่าจ่ายเต็มทั้งหมดสิ่งนี้แสดงถึงการสมความปรารถนาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์โดยที่ไม่ถูกจำกัดด้วยจำนวนเงินที่จำเพาะเจาะจงแต่เป็นความเจริญรุ่งเรืองที่เปิดกว้างไร้ขอบเขต แต่ถ้าคุณอยากจะเขียนจำนวนเงินที่จำเพาะเจาะจงลงไปก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ต่อไปด้านบนของเช็คแทนที่จะระบุวันที่ไว้ด้านบนสุด ให้เขียนในช่องนั้นว่า ในเวลาที่สมบูรณ์แบบ นี่แสดงถึงความไว้วางใจว่าจักรวาลจะส่งมอบความอุดมสมบูรณ์ให้แก่คุณในเวลาที่เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของคุณอย่างสมบูรณ์แบบ บางคนอาจเลือกเขียนคำว่าตอนนี้ลงไปก็ได้ซึ่งนั่นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน สำหรับพื้นที่ที่ลงลายเซ็นด้านล่างคุณสามารถเขียนคำว่าจักรวาล หรือพระเจ้าหรืออะไรก็ตามที่สอดคล้องกับความเชื่อของคุณก็ได้ และถ้ามีส่วนบันทึกช่วยจำในเช็คคุณสามารถเขียนคำย้ำจิตในรูปแบบของการสำนึกรู้คุณเช่นคำว่าขอบคุณจักรวาลสำหรับความอุดมสมบูรณ์ไม่มีที่สิ้นสุด หลังจากที่คุณได้กรอกเช็คเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่จะเสริมความแข็งแกร่งของเจตนารมณ์ด้วยคำย้ำจิตที่ทรงพลังทว่าตรงไปตรงมา หรือที่บางคนอาจเรียกว่าการร่ายมนต์สะกด ที่จะเป็นการเพิ่มพลังบวกที่สอดคล้องกับการร้องขอต่อความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาลให้แก่เช็คของคุณ ให้คุณถือเช็คที่กรอกทุกอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วด้วยมือทั้งสองข้าง หลับตาลง หายใจเข้าออกลึก เข้าสู่ความเป็นกลาง และเชื่อมต่อเจตนารมณ์เบื้องหลังของกระบวนการนี้ ด้วยจิตใจที่ผ่องใสและมุ่งมั่น จากนั้นให้คุณพูดคำพูดต่อไปนี้อย่างนุ่มนวล นั่นก็คือ ความอุดมสมบูรณ์ไหลเพิ่มพูนจากจักรวาล เช็คนี้มีพลังไพศาลดลบันดาลเมื่อฉันร้องขอ บัดนี้และตลอดไป ความมั่งคั่งได้เติบใหญ่ภายในตัวฉัน แล้วในระหว่างที่คุณพูดคำเหล่านี้ให้จินตนาการว่าเช็คได้เปลี่ยนไปกลายเป็นเงินของจริง หรือเป็นผลลัพธ์ทางการเงินแบบใดก็ได้ตามที่คุณปรารถนา ต่อไปให้พับเช็ค3ครั้ง ในแต่ละการพับจะเป็นการปิดผนึกเจตนารมณ์ของคุณไว้ภายใน ต่อมาให้ถือเช็คที่พับนั้นเหนือเปลวเทียนสัก 1-2 นิ้ว ให้ใกล้พอที่จะสัมผัสถึงความอบอุ่นจากเทียน แต่อย่าใกล้จนเกินไปจนเสี่ยงทำให้เช็คเกิดการลุกไหม้ ขณะที่ทำเช่นนั้น ให้จินตนาการว่าชีวิตของคุณได้เต็มเปี่ยมไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง และทุกความอุดมสมบูรณ์ก็ได้หลั่งไหลมาสู่คุณ ความอบอุ่นจากเปลวเทียนเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดการใช้งานการร้องขอนี้ จากนั้นให้คุณพับเช็คใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋าเงินของคุณ โดยที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมัน ทุกๆครั้งที่คุณได้เห็นเช็คใบนี้ จะเป็นการเตือนใจตัวเองถึงความอุดมสมบูรณ์ที่หลั่งไหลเข้ามาสู่คุณ ในขณะที่คุณเป่าเทียนเพื่อดับ ให้จินตนาการว่านี่คือการส่งเจตจำนงของคุณออกไปสู่จักรวาล ควันเทียนเป็นสัญลักษณ์ของการนำพาความปรารถนาของคุณไปสู่พลังงานที่ยิ่งใหญ่ กระบวนการนี้จะช่วยคุณปรับจิตวิญญาณของคุณให้สอดคล้องกับความมั่งคั่งอันไพศาลของจักรวาล มันจะไม่เพียงการมุ่งเป้าไปที่การทำอะไรและทำไปเพื่อความปรารถนาของคุณเท่านั้น แต่มันยังช่วยปรับคุณให้สอดคล้องกับขุมทรัพย์อันไร้ที่สิ้นสุดของจักรวาลอีกด้วย นอกไปจากนั้นนี่เป็นวิธีการที่ดีที่จะสร้างการประทับให้เกิดขึ้นกับจิตใต้สำนึก ด้วยความจริงที่ว่าความอุดมสมบูรณ์นั้นได้กลายเป็นของคุณเรียบร้อยแล้ว คุณต้องแน่ใจว่าได้ทำกระบวนการนี้ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง เจตจำนงที่มั่นคง และความรู้สึกถึงพลังที่อยู่ภายในของคุณ จากนั้นก็รอดูเวทมนต์ที่จะเปิดเผยออกมาในชีวิต สำหรับกระบวนการที่ 3 และเป็นกระบวนการสุดท้ายนั่นก็คือ กระแสทองคำของความอุดมสมบูรณ์ ด้วยสิ่งนี้คุณจะถ่ายทอดพลังแห่งความเจริญรุ่งเรืองและความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของคุณได้ ต่อไปนี้คือสิ่งที่คุณต้องการ 1. น้ำใส่ไว้ในชามเล็กๆ ถ้าคุณมีชามโลหะที่สะท้อนแสงได้ นั่นจะใช้งานได้ดีมากๆ แต่ถ้าไม่มีก็ให้หยิบกระจกอันเล็กๆที่สามารถวางเอาไว้ในชามได้ 2. สิ่งที่คุณต้องการก็คือเหรียญทองหรือวัตถุที่มีสีทองเพื่อการดึงดูดความมั่งคั่ง 3. พื้นที่เงียบสงบที่เอื้อต่อการทำสมาธิและการใช้เจตจำนง ก่อนอื่นคุณจะต้องเตรียมพื้นที่ของตัวเอง ดังนั้นจงเลือกพื้นที่ที่มีความเงียบสงบที่จะไม่ถูกรบกวน และคุณจะต้องวางองค์ประกอบต่างๆของคุณด้วย ให้วางชามที่ใส่น้ำไว้เบื้องหน้า โดยวางสิ่งของที่เป็นทองคำไว้รอบๆ คุณสามารถจัดวางสิ่งของทองคำเหล่านี้ไว้รอบๆ หรือแตะเข้ากับชาม เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการสะสมความมั่งคั่งก็ได้ อีกครั้ง หากคุณไม่มีชามโลหะ ต้องแน่ใจว่าคุณมีกระจกเล็กๆ วางอยู่ภายในชามที่ใส่น้ำ โดยหงายด้านที่เป็นกระจกขึ้นมา ให้นั่งท่าสบายๆ โดยมีสิ่งของอยู่เบื้องหน้าแล้วหลับตาลง หายใจเข้าออกลึกๆสัก 2-3 ครั้ง เพื่อเข้าสู่ความเป็นกลาง เพื่อการรวบรวมจิตใจและจิตวิญญาณของคุณ จากนั้นให้จินตนาการเห็นแสงสว่างที่ส่องลงมาจากจักรวาล โดยสะท้อนกระจกหรือผิวน้ำที่ระยิบระยับ จากนั้นก็กระจายออกไปสู่วัตถุต่างๆที่เป็นทองคำที่อยู่รอบๆ โดยเปล่งประกายเจิดจ้า แสงเรืองรองสีทองนี้แสดงถึงความมั่งคั่งที่หลั่งไหลเข้ามาสู่คุณโดยตรง ต่อไปคุณจะพูดคาถาออกมา ขณะที่คุณมีภาพกระแสสีทองอยู่ในการจดจ่อของคุณ ให้กล่าวถ้อยคำยืนยันสิ่งนี้เบาๆ เพื่อเสริมเจตจำนงของคุณ คำพูดนั้นก็คือ แสงสีทองชัดเจนสดใส สะท้อนความปรารถนาภายใน ด้วยจิตใจเงียบสงบตามที่สั่ง ความมั่งคั่งและร่ำรวยจงมาหา ในเวลาที่ฉันต้องการ และพลังงานนี้คงอยู่กับฉันตลอดไป คุณอาจเลือกที่จะท่องเวทมนต์นี้หลายๆ ครั้ง และในขณะที่ทำเช่นนี้ ให้สังเกตการสะท้อนของแสงสว่างที่อยู่ภายในจิตใจของคุณ รู้สึกถึงความอบอุ่นของเฉดสีทองที่เป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยที่ไหลมาหาคุณ ใช้เวลาสักครู่เพื่อรับรู้ถึงพลังแห่งเจตจำนงและการสนับสนุนจากจักรวาลในเป้าหมายทางการเงินของคุณ ในแต่ละวันใช้เวลาสักครู่มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งของที่คุณได้วางไว้ คุณอาจค่อยๆใช้นิ้วคนน้ำหรือปรับกระจกเพียงเล็กน้อยเพื่อเติมพลังให้กับเวทมนต์ คุณอาจเลือกที่จะทำอีกครั้งด้วยการจินตนาการและท่องคาถาซ้ำๆเพื่อรักษาและสร้างโมเมนตัมของพลังการใช้จิตดลบันดาลของคุณ แต่ละคาถาเพื่อดลบันดาลเงินเหล่านี้ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเข้าถึงขุมทรัพย์อันล้ำลึกแห่งความอุดมสมบูรณ์อันมหัศจรรย์ที่อยู่ภายในตัวคุณและสิ่งที่อยู่รอบข้างคุณ การปฏิบัติเหล่านี้จะสร้างความเชื่อที่เข้าถึงพลังงานภายในและดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาได้อย่างหลากหลายรูปแบบ เมื่อคุณได้รวมกระบวนการเหล่านี้ไว้ในชีวิต พึงจดจำไว้ว่าเวทมนต์ที่แท้จริงอยู่ในเจตจำนงของคุณ ความเชื่อในตัวเองของคุณ และการเปิดใจที่จะยอมรับมันเข้ามา ให้มันได้กลายเป็นเครื่องเตือนใจในความสามารถของคุณในการดลบันดาลความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆวัน และเฝ้าดูจักรวาลที่ร้อยเรียงสอดประสานเพื่อนำพาความปรารถนาของคุณให้ปรากฏออกมา ขอให้คุณคงความมุ่งมั่นและปล่อยให้เวทมนต์เหล่านี้ได้ทำการเชื่อมต่อสู่พลังอันอุดมสมบูรณ์แห่งจักรวาลที่มีความลึกซึ้งยิ่งขึ้นแล้วคอยเฝ้าดูความมั่งคั่งที่จะหลั่งไหลมาหาคุณในเร็ววันนี้ เอาละครับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับหากได้ลองไปทำกระบวนการแล้วได้ผลอย่างไรก็อย่าลืมมาเล่าให้อ่านกันบ้างนะครับขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe ขอบคุณทุกความเมตตาที่ส่งมาเป็น Super Thanks และขอบคุณสำหรับการเป็นสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนและเติบโตไปพร้อมๆกันด้วยเนื้อหาที่พิเศษแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปที่ช่อง Book for Life แห่งนี้วันนี้สวัสดีครับ